น้องที่อยากจะเป็นแอร์แต่ว่าไม่รู้ว่าจะต้องเตรียมพร้อมยังไง ลองมาฟังทางนี้เลยค่ะ วันนี้นะคะครูฝ้ายจะมาบอก 5 เคล็ดลับที่น้องจะต้องเตรียมพร้อมก่อนวันไปสมัครแอร์ค่ะ เริ่มต้นจากเสื้อผ้าเลยนะคะ น้องจะต้องมีชุดในใจของตัวเองค่ะ ชุดที่ทำให้น้องใส่แล้วดูมั่นใจที่สุดในวันที่น้องสมัครแอร์นะคะ อย่าทำตามคนอื่น อย่าใส่แบบคนอื่นนะคะ มีหลายคนที่ต้องใส่ชุดตามๆกัน แล้วกรรมการเขาจะเบื่อมากกอไก่ล้านตัวเลยเพราะว่า ทุกคนแต่งตัวเหมือนกันหมดเลย แล้วน้องจะหาความโดดเด่นจากตรงนั้นยังไง เพราะฉะนั้นอยากจะให้น้องแต่งกายชนิดที่ว่าเป็นเสื้อผ้าที่ทำให้น้องมั่นใจที่สุด แต่ว่ายังคงในลักษณะที่เป็นลุค business อยู่นะคะ อย่างที่2ค่ะ ก็คือในเรื่องของเอกสารนะคะ ให้เตรียมเอกสารทุกอย่างให้ครบเอาไว้เลย เซ็นเอกสารรับรองสำเนาถูกต้องตั้งแต่อยู่ที่บ้านเอาไว้เลย ทุกหน้า ไม่ใช่ว่าพอไปถึงหน้างานแล้วเพิ่งจะมาเขียน ตรงนี้จะทำให้น้องไม่พร้อมหรือว่าบางครั้งเนี่ยพลาดในบางหน้าไปได้นะคะ เอกสารอยากจะให้มี checklist ค่ะ แล้วก็ทำตาม checklist นั้นว่าเราได้เตรียมอะไรไปแล้วบ้างนะคะ ในเรื่องของรูปถ่ายก็สำคัญเช่นกัน อย่าลืมว่าจะต้องเขียนชื่อข้างหลังรูปถ่ายด้วย เราจะไปรู้ได้ยังไงว่ารูปนั้นเนี่ยจะหลุดออกจากกระดาษหรือเปล่านะคะ ข้อ 3 นะคะ น้องจะต้องทบทวนค่ะ ทบทวนแนวทางการตอบคำถามก่อนที่จะไปสมัครจริงนะคะ เช่น ถ้าเกิดว่าในวันพรุ่งนี้นะคะ จะเป็นวันที่น้องต้องสมัคร อยากจะให้คืนนี้ค่ะ น้องได้ลองทบทวนดู ลองฝึกตอบคำถามกับคุณพ่อคุณแม่ดู หรือว่าบางคนอาจจะฝึกด้วยตัวเองหน้ากระจกก็ได้ เพื่อที่จะได้ให้เราเนี่ยมีคำถามอยู่ในหัว แล้วพอถึงวันจริงเนี่ยเราจะไม่ลนนะคะ ถ้าเราได้เตรียมพร้อมมาไว้ก่อนแล้ว ข้อที่ 4 นะคะ อยากที่จะให้น้องทุกคนได้มีการฝึกแต่งหน้าทำผมค่ะ ครูอยากจะให้ทุกคนฝึกแต่งหน้าทำผมเองอยู่ที่บ้านก่อน ไม่ใช่ว่ามาเริ่มแต่งเอาในวันจริงเลย เพราะว่ามันอาจจะทำให้น้องพลาดแล้วก็เสียเวลาได้อีกข้อหนึ่งก็คือว่าครูไม่แนะนำให้น้องไปแต่งหน้าทำผมที่ร้าน เพราะว่าบางทีเนี่ยมันจะดูแบบเป๊ะเกินไปอ่ะ แล้วกรรมการเขาก็จะมองว่า เอ๊ะนี่น้องแต่งหน้ามาเองหรือเปล่านะ ในการเป็นแอร์เนี่ย คือทุกคนจะต้องแต่งหน้าทำผมเอง เราฝึกเอาไว้เลยดีกว่า เพื่อที่วันจริงเนี่ยมันจะได้เป๊ะทุกอย่างเลยเนาะ ข้อที่ 5 ค่ะ อยากที่จะให้เข้านอนให้เร็วนะคะ ในคืนก่อนวันสัมภาษณ์ไม่ต้องกังวลค่ะ เข้านอนให้เร็ว คิดซะว่าเราเตรียมพร้อมมาดีแล้ว เราจะไปกังวลทำไม เพราะว่าถ้าน้องนอนเร็ว แล้วตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ย มันจะทำให้ทุกอย่าง fresh แล้วพอเวลากรรมการถามอะไร มันก็จะทำให้น้องหัวแล่นทำให้การเตรียมพร้อมทุกอย่างของเราเนี่ยออกมาอย่างดีที่สุดด้วยค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือ 5 ข้อที่น้องจะต้องเตรียมพร้อมก่อนวันสมัครแอร์ค่ะ ลองทำตามดูนะคะแต่ถ้าใครยังสงสัย หรือว่าอยากจะถามคำถามอะไรครูฝ้ายเพิ่มเติม สามารถทักมาได้เลยนะคะที่ LINE แอดนี้ค่ะ ครูฝ้ายยินดีตอบคำถามทุกคนนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้นะ จะอยู่เคียงข้างน้องเสมอ แล้วเจอกันค่ะ